เชิญครับผม
เออ บำบัดให้แม่ชีหน่อย พอเที่ยงคืนมันปวดทุกทีเลย
อ่า
จะไอ้
เอารีฟังฟังเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วรีวิทยุหน่อย
ข้างซ้ายข้างซ้าย
รู้แล้วเข้าใจแล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วไม่ต้องย้ำรีวิทยุซับปิดได้ปิดเลย
นะ
อ่าเสียงมันก็มาทางด้านนี้ อ่า ถามว่าช่วยแม่ชีหน่อย จะให้ช่วยเรื่องอะไร
เออปวดท้องข้างซ้ายตรงหัวหน่าวอ่ะมันเป็นกลมๆมันไม่มีลมมันร้องครึ่งข้างครึ่งข้างกินยาม
เอาล่ะพอตอบคำถาม นาทีนี้ยังปวดอยู่หรือเปล่าครับ
เบาลง เบาลงหน่อยนะ
คำว่าเบาลงแปลว่ายังปวดอยู่นะ
ค่ะก็ยังปวดอยู่
โอเคเอาพร้อมยังดูจะหายปวดครับ พร้อมนะ
จ้ะ
สามสอง อ๋อ สายหลุดซะแล้ว เหลือเวลาประมาณสักสี่นาทีนะครับ สี่นาที เอาสายใหม่ สายเมื่อกี้หลุดไปแล้ว หลุดเองนะผมไม่ได้แกล้งเนาะ <laughs> มีอีกไหม สำหรับท่านที่ มีทุกขเวทนาแก่กาย เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนี่นะครับ เรื่องของสุขภาพร่างกายมนุษย์เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับมันเป็นกันทั้งโลกนะครับ โลกใบนี้ นะ ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็อ้าวพยายามเหลือเกิน ในทางด้านที่กำลังทำอยู่เวลานี้เป็นเรื่องของกลุ่มการแพทย์ทางเลือกนะครับจำหน่อยก็แล้วกันกลุ่มการแพทย์ทางเลือก ว่าด้วยเรื่องของพลังงาน ภาษาสากลที่เขาใช้กันพลังงาน therapy นะ Energy Therapy เขาใช้ตรงนี้ ของผมใช้ คำว่าพลังงานที่บริสุทธิ์นะครับ มันจะต่างกัน เพราะว่าคำว่าพลังงานมันมีอยู่ทุกที่นั่นแหละ หมูหมากาไก่มีทั้งนั้นแหละพลังงาน เนาะ นอกตัวเราในตัวเรามีพลังงานทั้งสิ้น ผมจะ ผมจะจับแยกนะฮะพลังงานที่บริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์ผมจะจับแยกตรงนั้นไป นะ พลังงานที่บริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์ นะเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์ไป อะไรทำนองนั้นนะครับ เอาเชิญมีอีกไหม มีก็ด่วนจีเหลือเวลาประมาณสักสามนาทีครึ่ง นะ ถ้าไม่มีผมจะได้ยก